สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมเช่นเคย วันนี้จะเล่าเรื่องที่เป็นกระแสในอินเทอร์เน็ตใน YouTube เรื่องนั้นคือเรื่องเกี่ยวกับ UFO หรือเอเลี่ยนหรือที่รู้จักกันมนุษย์ต่างดาวสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลก ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกหรือคนส่วนใหญ่ให้ความสนใจเกี่ยวกับ UFO ว่า NASA หรือว่า อเมริกานั้นได้ปกปิดเรื่องราวเกี่ยวกับ UFO อะไรบ้าง เพราะคนส่วนใหญ่ก็อยากรู้ หลังจากที่มีภาพถ่ายหลุดออกมาเกี่ยวกับคลิปการไล่ล่า UFO ของกองทัพสหรัฐ ทำให้ คนเริ่มถกเถียงกันว่า สหรัฐพยายามปกปิดเรื่องราวเกี่ยวกับ UFO เพื่อไม่อยากให้ประชาชนหรือคนทั่วไปได้รับรู้ถึงการมีอยู่จริงของเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาว ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจความหมายของคำว่า UFO UFO ไม่ได้แปลความหมายว่ามนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนหรือว่าสิ่งมีชีวิต ที่มาจากนอกโลกแต่ความหมายของ UFO ก็คือ ยานบินที่ไม่สามารถระบุสัญชาติ จึงมีอักษรย่อว่า UFO คือยานบินที่ไม่สามารถระบุที่ไปที่มาได้ มีการพบเจอตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน มีการถ่ายเป็นภาพนิ่งถ่ายเป็นวิดีโอ ได้เยอะแยะมากมาย และมีคนนำไปโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต ก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าภาพ UFO นั้นเป็นภาพจริงที่ถูกถ่ายได้จริงๆหรือว่าเป็นภาพถ่ายที่ตกแต่งขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจให้เป็นกระแสให้ได้รับความนิยม มีหลายภาพถ่ายที่เขาพิสูจน์ออกมาแล้วว่าไม่ใช่ของจริงเป็นการตกแต่งภาพเพื่อ สร้างชื่อเสียงให้กับสถานที่นั้นๆหรือว่าให้คนทั่วไปหันมาสนใจ ในการเฟซภาพ UFO ปลอมขึ้นมาเยอะแยะเกลื่อนอินเทอร์เน็ตครับตอนนี้ แต่ก็มีบางภาพ ที่หลายคนยังมีข้อถกเถียงว่า ภาพนี้เป็นภาพที่ไม่ได้ผ่านการตกแต่งหรือว่าผ่านการปลอมหรือตัดต่อขึ้นมาเป็นคลิปวิดีโอหรือภาพถ่ายที่ถ่ายได้จริงๆซึ่ง หลายคนก็ให้ความคิดว่ามนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนนั้นน่าจะมีอยู่จริงและ ได้มีการติดต่อกับมนุษย์โลกมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยมีเรื่องเล่าจากประสบการณ์คนที่เคยพบเจอ กับมนุษย์ต่างดาวหรือคนที่เคยแบบ ถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปแล้วกลับมาเล่าเรื่อง น้องเขาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ว่า ยังพิสูจน์ไม่ได้ 100% ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมีอยู่จริงหรือไม่แต่ส่วนตัวผมคิดว่า โลกของเราหรือมนุษย์เราเป็นแค่เพียงจุดเล็กๆในจักรวาลกว้างใหญ่ จริงหรือไม่ว่าในจักรวาลที่ไม่มีขอบเขตที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้อาจจะมีเผ่าพันธุ์อื่นหรือสิ่งมีชีวิตอื่นนั้นอยู่ร่วมจักรวาลกับเราก็ได้แต่เพียงว่าเรายังหาเขาไม่เจอหรือเรากับเขายังไม่ได้เจอกัน ก็เป็นไปได้หมดนะครับ ถ้าจะพูดถึงการพบเจอ UFO หรือมนุษย์ต่างดาวนั้นเราจะเข้าใจกันไปว่าเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นในยุคที่เรามีการประดิษฐ์กล้องบันทึกภาพประดิษฐ์กล้องวิดีโอหรือเป็นยุคที่มีเทคโนโลยีในการช่วยบันทึกภาพแล้วถึงมีการพูดถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาว ไม่ใช่ครับ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกนั้นเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงกันมา ตั้งนานตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือตั้งแต่ยุคที่มนุษย์ยัง ไม่มีอารยธรรมด้วยซ้ำไป โดยภาพแกะสลัก ประติมากรรมทุกอารยธรรมของโลกนั้น บางภาพแกะสลักนั้นมีภาพที่ บันทึก สิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาด เช่นเป็นสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างสูงใหญ่กว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป สูงถึง 4-5 เมตรและบางทีมีสรีระที่ผิดแปลกจากมนุษย์คือมีหัวเป็นสัตว์มีหัวเป็นคล้ายๆเอเลี่ยนมีมือที่ยาวมีแขนขาที่ยาวรีบผิดปกติ แต่คนส่วนมากก็จะตีความกันไปว่าเป็นเพียงภาพแกะสลักของคนโบราณที่สื่อถึงว่าเกี่ยวกับเทพเจ้าหรือความเชื่อของวัฒนธรรมนั้นๆไป แต่ความเป็นจริงแล้วนั้นถ้า เราวิเคราะห์ในภาพแกะสลักโบราณซึ่งมีหลายอารยธรรมมากครับไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมอียิปต์เมโสโปเตเมียอารยธรรมเผ่ามายาหรืออารยธรรมอินเดียหรืออารยธรรมทุกๆอารยธรรมของโลก ล้วนมีบันทึกภาพแกะปริศนาเหล่านี้ อยู่ทุกอารยธรรม บางอารยธรรมเป็นภาพแกะสลัก สิ่งบินลึกลับอยู่บน ภาพแกะสลักของสัตว์ของผู้คนในยุคนั้นๆแน่นอนครับว่าในยุคโบราณนั้น ไม่มีอะไรที่สามารถขึ้นไปบินบนฟ้าได้เพราะว่าเครื่องบิน หรือบอลลูนนั้นถูกประดิษฐ์เมื่อประมาณ100 กว่าปีมานี่เอง เครื่องบินถูกคิดค้นมาเมื่อร้อยกว่าปีนึกภาพครับว่าเมื่อประมาณ1,000 กว่าปีหรือหมื่นหรือเกือบหมื่นปี มีสิ่งที่บินได้อยู่บนฟ้า หรือคนโบราณต้องการจะบอกอะไรกับเราว่าสิ่งที่เขาพบเจอนั้นคืออะไร แน่นอนครับว่าคนสมัยก่อนพยายามอธิบายในสิ่งที่เขาพบเจอ ในรูปแบบของความเชื่อ ว่าสิ่งเหล่านั้นคือ พระผู้เป็นเจ้าหรือเทพเจ้าต่างๆตามความเชื่อของเขาแต่ความเป็นจริงแล้วสิ่งที่คนโบราณเห็นนั้นอาจจะไม่ได้เป็นเทพเจ้าหรือว่าเป็น ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์แต่ประการใดเพราะแน่นอนครับว่า ถ้าเราอิงตามหลักความเป็นจริงหรือตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นเพียงสิ่งอุปทานไม่มีอยู่จริงเทพเจ้าอะไรไม่ได้มีอยู่จริงเป็นเพียงความเชื่อที่เรา สร้างขึ้นมาหรือว่าสิ่งที่คนโบราณเห็นนั้นอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลงมาจากฟากฟ้า และสิ่งเหล่านั้นน่าจะคือมนุษย์ต่างดาวหรือว่าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา แต่คนโบราณเขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นคืออะไร เขาไม่รู้จักคำว่าสิ่งมีชีวิตต่อนอกโลกไม่รู้จักคำว่าเอเลี่ยนไม่รู้จักคำว่ามนุษย์ต่างดาวแต่ว่าเขานั้นตีความสิ่งเหล่านี้ว่าคือเทพเจ้า หรือผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ มีพลังอำนาจพิเศษสามารถแสดงอภินิหารได้สามารถที่จะทำให้ทุกสรรพสิ่งนั้น แหลกสลายได้ สามารถช่วยมนุษย์ให้พ้นจากเพศภัยพ้นจากทุกข์ยากได้ สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนั้นหรือเอเลี่ยนนั้นแม้แต่ในพระพุทธศาสนายังเคยมีบันทึก เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก ไว้อยู่ใน พระไตรปิฎกหรือว่าในคำสอนของพระพุทธศาสนา ที่สิ่งที่ว่านั้นก็คือ ผมเชื่อว่าชาวพุทธ พุทธศาสนิกชนทุกคน น่าจะรู้จักคำว่าชมพูทวีป คำว่าชมพูทวีปในนิยามของชาวพุทธ เรานั้นจะหมายความว่าประเทศอินเดียหรือดินแดนแถบเทือกเขาหิมาลัยบริเวณอินเดียเนปาลทิเบตหรือว่าบริเวณประเทศปากีสถานหรือบริเวณอินเดียในปัจจุบันนี้ เราจะเข้าใจว่าอินเดียนั้นคือชมพูทวีปแต่ตามหลักความถูกต้องหรือความเป็นจริงที่ถูกบันทึกไว้พระไตรปิฎกคำว่าชมพูทวีปหมายถึง โลกทั้งใบ คือเขาพระสุเมรุคือศูนย์กลางของจักรวาล ดินแดนชมพูทวีปนั้นคือดินแดนที่อยู่ทางใต้ของ เขาพระสุเมรุ ชมพูทวีปนี่คือโลกทั้งใบคือโลกของเราเรียกว่าชมพูทวีป ส่วน ดินแดนทางเหนือหรือทางตะวันออกตะวันตกนั้น ผมก็จำได้ไม่หมดครับ แต่ผมจะอธิบายมาให้คร่าวๆคือว่า มีดินแดนอื่น ดินแดนนั้นคืออุตรโคยานทวีป ก็คือโลกอีกใบหนึ่ง แล้วก็มีอีกทวีปหนึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้ว่าชื่อทวีปอะไร อยู่อีกสองทวีป และคนในสองทวีปนี้นั้นจะมีรูปร่างหน้าตาที่ใกล้เคียงกับคนในชมพูทวีป แต่รูปร่างหน้าตาเขานั้นเขาคงจะต่างกับ คนในชมพูทวีป คนในชมพูทวีปในพระไตรปิฎกถูกกล่าวไว้ว่า รูปร่างหน้าตาจะเป็น วงรี ผิวดำแดง และ อายุขัยโดยเฉลี่ย คนในชมพูทวีปคือ 80 ปี แต่คนในทวีปอื่นนั้นอายุขัยก็จะแตกต่างกันไป รูปร่างหน้าตาก็แตกต่างกันออกไป แสดงว่าในพระไตรปิฎกนั้นได้กล่าวถึง โลกอื่นหรือดาวดวงอื่นไว้ และอธิบายไว้โดยละเอียด แต่เพียงว่าเราเองอาจจะยังไม่ได้ศึกษาอย่างถ่องแท้ว่า มนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งมีชีวิตนั้น อาจจะมีอยู่จริงก็ได้ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ